ค่ะ น้องเหมยมาจากไหนคะ
จากเชียงใหม่ค่ะ
จากเชียงใหม่ค่ะ
เคสนี้คุณลูกค้ามาไกลมากมาจากเชียงใหม่เลยค่ะพี่ช่างก็คืออึ้งไปตามๆกันนะคะ ว่ามาไกลมาก ซึ่งผมของคุณลูกค้านะคะ
มาก
เคยผ่านการยืดมาแล้วค่ะ และผมก็คือบอบช้ำมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ลุก
ก็คือเข็ดกับการยืดผมไปนานเลยค่ะ
จนในที่สุดมาเจอร้านเรา
แต่ก่อนที่คุณลูกค้าจะตัดสินใจมาทำร้านเรานะคะ ก็คือดูรีวิวมาเยอะมาก
จนในที่สุด
นะคะ คุณลูกค้าก็คือตัดสินใจมาทำร้านเราเคสนี้นะคะ
ค่ะ
คุณลูกค้าเลือกบำรุงผมเชื่อมแกนผมบำรุงผมก่อนการยืดด้วยออลเพกนั่นเองเจ้าตัวออลเพกนะคะ
บำ ซึ่ง
จะทำหน้าที่เชื่อมพันธะผมที่เสีย
เช่น
ผมที่พุนหรือว่าบอนผมที่ขาดออกจากกันถ้าคุณลูกค้าที่ผมเสียมาอยู่แล้วนะคะ
ซึ่ง
ถ้าเราไม่ทำการบำรุงหรือว่าเชื่อมแกนก่อนเราจะไม่สามารถทำเคมีต่อไปได้ค่ะ
เนี่ย
เคสนี้ก็คือต้องบำรุงแล้วก็หมักโอลาเพกไว้ก่อน 15 นาทีเลยให้ผมแข็งแรงค่ะหลังจากหมักเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
เพื่อ ค่ะ
ก็สู่กระบวนการการยืด โดยเราจะเช็คสภาพเส้นผมก่อนลงน้ำยาการลงน้ำยานะคะ
นะ
ก็จะใช้ตามสูตรสภาพเส้นผมได้เลยนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะทุกคนค่ะก็คือ
และ คุณลูก
happy กับเชียงยืดกับร้านเรานะคะ
ใหม่
ไม่ลีบไม่ฟีบไม่แบนไม่ช็อตแล้วก็ไม่หักโคนด้วย
สวัสดีค่ะน้องเหมย ค่ะ น้องเหมยมาจากไหนคะ
จากเชียงใหม่ค่ะ
จากเชียงใหม่ค่ะ
ว้าว มาจากเชียงใหม่เลยนะคะ วันนี้น้องเหมยมาทำอะไรเอ่ย
มายืดผมค่ะ
น้องเหมยติดตามเราทางช่องทางไหนคะ
TikTok ค่ะ
สภาพก่อนมาเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็คือปลายผมมีแห้งเสียแล้วก็ช็อตนิดนึงค่ะ
หลังจากทำแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกโอเคมากเลยค่ะ เพราะว่าผมนุ่มมากเลย
แล้วจะฝากถึงเพื่อนๆที่ผมช็อตผมเสียยังไงบ้างว่าควรมายืดไหมมาปรับมาแก้ดีไหม
ก็คืออยากจะให้ทุกคนลองมายืดดูค่ะ แล้วก็จะรู้เลยว่าผลลัพธ์ที่ได้มันดีมากเลยค่ะ
ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็คือเกิน 80%เลยค่ะ
จากที่ผมมาก็คือสภาพแบบว่ามันมีช็อตบ้างเนาะจากการหนีบจากการที่เราทำเคมีซ้ำซ้อนมาเนาะหนึ่งมาที่ไหนเอ่ย
ใช่ใช่ orchid salon ได้เลยค่ะ
อ่ะค่ะ orchid hairsalon เนาะค่ะ